ครับผมตอนนี้ ผม กับน้องบัตก็ ถอนกำลังออกมาจากจุดตะกี้ได้สำเร็จแล้วครับหลังจากที่เราได้ไปอยู่ใน ใจกลางของพื้นที่ที่มีไฟไหม้แล้วก็พยายามเลี่ยงออกมานอกเส้นทางจนมาปะ จุดที่ตำแหน่งที่น้องบัตได้มาดับไฟแต่ว่านี่กับกลุ่มเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทราย และตอนนี้ครับ น้องบัตก็อยู่จุดนั้นเพื่อที่จะรอพบปะกับอันทีมงานของเขตห้ามล่าที่ เดินทางมาแหมสายหนึ่งแหมฝั่งหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวคงจะมีการพบปะกันณจุดนัดหมายแล้วนะแล้วก็แจ้งข้อมูล ในเรื่องของจุดเสี่ยงที่จะก่อไฟขึ้นมาแหมรอบหนึ่ง แต่ผม อบอกกับน้องบัตว่าจะขออนุญาต ถอนออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะไปอ้อมไปดูแหมฝั่งหนึ่งครับว่า ทีมที่ไปแหมฝั่งหนึ่งนี่เปิ่นไปถึงไหนแล้วแล้วก็ มีสถานการณ์เป็นจะได้พ่องนะซึ่งเดี๋ยวผมจะพยายามไป เก็บบรรยากาศ ถ้าไหวนะครับต้องบอกตามตรงว่า ตอนแรกผมประเมินสถานการณ์ค่อนข้างจะเป็นเรื่องง่ายมากแต่ หลังจากเข้ามาสัมผัสแล้ว ผมเข้าใจเลยครับว่าทีมงานของ บรรเทาสาธารณภัยเรื่องของ การดับไฟป่าเปิ่นทำงานหนักจริงๆครับ แล้วก็ยิ่งมาบวกกับไฟ ที่ไหม้ในป่าไข่มันจะทำงานยากกว่ากันไปแหมหลายเต่า เพราะว่าพื้นที่ในป่ามันยังมีพื้นดิน ที่สามารถวกไปวกมาอ้อมไปได้หลายจุดเข้าถึงง่ายแต่ตรงนี้คือมัน ค่อนข้างจะยากมากครับเนี่ยขณะที่ผมอู้นี่ผมเจ็บเจ็บคอหมดนะ ก็ เดี๋ยวจะออกไปที่จุดที่เขาเข้ามาตอนแรกก่อนแล้วเดี๋ยวไปตั้งหลักกันนะครับว่าจะไปตั้งได้ต่อ ถ้าบ่ไหวก็พอต้องยอมรับสภาพต้องถอนกำลังก่อนนะฮะ โอเคเราต้องไปประเมินสถานการณ์กันไหม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ เนี่ยขนาดลุกขึ้นมาเดินน้อยเดียวผมได้นี่หน้ามืดอากาศร้อนตัวแล้วก็ข้าวเจ้าบ่ได้กินนะครับ โชคดีที่ได้พกน้ำติดตัวมา อันนี้เป็นพื้นที่โล่งที่เขาเข้ามาตะกี้นะฮะ แต่ว่าผมต้องหาจุดที่ผมต้องเดินข้ามสะพานไม้ไผ่ขึ้นได้ก่อน มันแน่ใจว่าทีมอื่น ไปถึงไหนกันแล้วนะ อันดับแรกผมต้องหาของ ห้องน้ำเมื่อใดก่อนนะ ทำอันบอกหูจุดว่าเขาข้ามไม้ไผ่มาตรงไหน ผมว่าผมเดินสำรวจหนอง โซนนี้หลายรอบแล้วนะแต่พอ มาเจอสถานการณ์แบบนี้ภูมิทัศน์หรือ เอ่อเรื่องของ บริบทมันเปลี่ยนไปนะฮะความทรงจำของเขาที่มีต่อหนองนี่มันจะ ผิดเพี้ยนไปหมดเลยครับ อย่างตะกี้นี่ตอนที่ ก่อนจะเข้าไปในหนองนี่ผมจินตนาการว่าเข้าถึงง่ายมาก แค่สังเกต จากด้านนอกแล้วก็มองเข้าไป ผมจะจินตนาการถึงพื้นที่ที่ผมเคยเข้ามาสำรวจก่อนหน้านี้ ในการเสาะหาซ่อนปลากัดกับเก็บเปลือกหอยนะฮะ แต่พอไป เข้าไปแต่เจอ ไฟไหม้ เป็นย่อมเป็นย่อม ภูมิทัศน์มันเปลี่ยนนะฮะ มันทำให้ระบบความทรงจำของเรารวนไปหมดเลยครับ มันจะแย่ให้เรา หลงทิศ ผมจอดรถเครื่องไว้ตั้งไหนนะ มองไปสันดินมาหันนะ อ๋ออยู่นู่นครับโอเคเราต้องเดินเลาะตรงนี้ไป ก่อนนี้อาศัยสังเกต จุดต่างๆที่เขาเข้ามานะฮะ ถ้าเป็นบนสันดินเนี่ยถ้าหันรถเครื่องก็แสดงว่าเป็นจุดบอกตำแหน่งว่าเขาลงมาจุดนั้น ชาวบ้านก็ยังหากินกันตามปกติครับไปซ่อนป่า ตอนนี้น้ำมันแห้งมันค่อนโมงตัดได้ก็สามารถหาปลาได้อยู่นะฮะ ประเมินกำลังตัวเก่าผิดไปน้อยครับ นี่คือมีแหงเดินออกมาได้นี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะฮะ สำหรับน้องบัตรเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าผมบ่ห่วงนะครับเพราะว่า ได้มาสำรวจดับไฟจุดนั้นตั้งแต่ตะวันแล้วแล้วก็มีเครื่องมือ ในการกำหนดจุดพิกัด ในหนองเรียบร้อย แต่ที่น่าห่วงคือ จิตอาสาหลายๆท่านที่เข้ามาช่วยนะ แล้วก็อาจจะ บ่คุ้นชินกับเส้นทาง แล้วก็ถ้าเกิดเข้าไปในป่าไข่ถ้า ไปพลัดหลง กับอันคนนำทางนะฮะ แค่เสี้ยวนาทีนะฮะ เผลอไปนิดเดียวท่านหลงมูนี่ โอกาสหลง จะเยอะมากครับ สังเกตว่าตะกี้นี่ตอนที่ผมอยู่ ผมอยู่ในป่าไข่มีป่าโคขั้นผมระหว่างผมกับน้องบัดหอมตั้งมันแค่เป็นเส้นตั้งขนานกันห่างกันบ่เกินห้าเมตรนะฮะแต่เขาบ่สามารถเดินไปหากันได้นะเพราะมัน มี ป่าโคขั้นอยู่ แต่ถ้าเป็นพื้นที่โล่งกว้างแบบนี้เนี่ยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค ผมมองเห็นเป้าหมายละคือรถมอเตอร์ไซค์ผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับก็ อย่าลืมให้กำลังใจในการทำงานของจิตอาสา บรรเทาสาธารณภัยอำเภอแม่ใจกับทุกๆหน่วยงานตัวนะฮะ แล้วก็รวมทั้งเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทรายแล้วก็ การทำงานของ G-Folk ตัวถ้ามีอะไรอย่างมาอัปเดตแถมก็ จะอัปเดต <laughs> ติดตามกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้เขาอ่อนหมดละ